มาอัพของกันหน่อยครับผม ตัวนี้ลูกค้าใช้ ไอ ห้า Gen สิบ อยู่อยากได้ ไอ เจ็ด Gen สิบ จัดให้ครับ เข้าไปเช็คเวอร์ชัน BIOS ว่ามีตัว BIOS ล่าสุดไหม แล้วก็ test CPU ด้วยนะครับ ความลงความร้อนชุดนงชุดน้ำ ว่าจะเอา ไอ เจ็ด อยู่ไหมนะครับ เช็คเวอร์ชัน BIOS เรียบร้อย เช็คความร้อนตัวเดิม เช็คชุดน้ำสีเสียงน้ำไหลไหม ชุดน้ำน่ารักดีนะ สวยด้วย จัดการอัปเดต BIOS เลยครับผม มีตัวล่าสุดให้อัพตัวนี้เป็นเมนบอร์ด เอช สี่เจ็ดศูนย์ Aorus Pro เอ เอ็กซ์ อัพ BIOS เรียบร้อย เราก็มาถอดปั๊มน้ำออก ตัวนี้เป็นชุดน้ำ Corsair สองตอนนะครับ จำรุ่นไม่ได้ มีจอด้วย สวยๆกันไปสีขาว ถอดปั๊มน้ำชุดน้ำออกมานะครับ ถอด ซี พี ยู ตัวเดิมออกมา แล้วก็เช็ดทำความสะอาดซิลิโคนเก่า แล้วก็เดี๋ยวใส่ เอ็ม เอ็กซ์ สี่ ให้ใหม่นะครับ ไอ เจ็ด อัพเป็น ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ แรงขึ้นไปอีก เรียบร้อย ใส่ซิลิโคนใหม่ให้ เย็นเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ อ่า โอเค ประกอบใส่ปั๊มน้ำกลับคืน เสียบสายด้วย เดี๋ยวภาพไม่ขึ้น ไม่ใช่ภาพจอนะครับ ภาพชุดน้ำไม่ขึ้น ก็ลงล็อกให้เรียบร้อย สี่มุมสี่ขา แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป น็อตยึดชุดน้ำนะครับ ใส่ทะแยงเข้าไปก่อนนะครับ สี่ตัว แล้วก็ค่อยไล่เก็บน็อตอีกที ใส่เรียบร้อยเราก็เปิด test กันนะครับว่าภาพขึ้นไหม แรมขึ้นครบไหม core thread ขึ้นครบไหมนะครับ ก็เซตเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี ให้ลูกค้าเลย เพราะว่าเวลาเราถอด ซี พี ยู นะครับ ตัวบอร์ดมันจะแจ้งหาว่าคุณถอด ซี พี ยู ใหม่หรือติดตั้ง ซี พี ยู ใหม่ เราก็ต้องเซฟ BIOS ใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า BIOS เป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว เอฟ ยี่สิบห้า นะครับ เป็น ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ เอฟ เรียบร้อย สวยๆกันไป แรงๆกันไปนะครับ อ่ะ เข้า Windows แล้วตัวนี้แรมเป็น สิบหก กิกนะครับผม เราดูว่าขึ้นครบไหม ไฟก็ประมาณนี้นะครับ เคส Corsair ด้วย พัดลม Corsair ด้วยนะครับ สี่ตัว โอเค core thread ขึ้นครบ แปด core สิบหก thread นะครับ ขอบคุณลูกค้ามากครับ